นนท์เป็นเด็กผู้ชายที่น่ารักและมีเพื่อนมากมาย วันหนึ่งพ่อของเขาซื้อโทรศัพท์ใหม่มาให้ นนท์เลยมีอาการที่ติดโทรศัพท์มือถือ และทำให้ไม่สนใจการเรียนเลย วันหนึ่งขณะเพื่อนๆของเขากำลังเล่นฟุตบอลแต่นนท์นั้นกลับสนใจแต่โทรศัพท์ เลยทำให้มีการห่างเหินกับเพื่อนๆ ในขณะที่กำลังทำการเรียนการสอน เพื่อนๆกำลังตั้งใจฟังสิ่งที่ครูสอนอย่างตั้งใจ แต่นนท์นั้นกลับติดแต่โทรศัพท์มือถือ ไม่สนใจการเรียนเลยทำให้ผลการเรียนของเขานั้นเริ่มแย่ลงเรื่อยๆ ในวันที่ประกาศผลการเรียนก็พบว่าผลการเรียนของนนท์นั้นตกต่ำและทำให้ต้องซ้ำชั้น เขาได้เงยหน้าจอโทรศัพท์มือถือขึ้นมาดู แล้วพบว่าเพื่อนๆของเขาแต่ละคนนั้นกำลังไปได้ไกล แต่เขานั้นยังย่ำอยู่กับที่ เพราะก่อนหน้านี้ติดโทรศัพท์มือถือ เลยไม่ได้สนใจการเรียนเลยแม้แต่น้อย คิดเปลี่ยนแปลงตัวเองและกลับมาสนใจการเรียนเหมือนเดิม ตั้งใจขยันขันแข็งอ่านหนังสือมากยิ่งขึ้น และกลับมาเป็นนักเรียนเรียนดีและน่ารักเหมือนเดิม